สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปาย
สวัสดีมีแห้งเนี่ย
มันเจ็บแขวนี่นะ
คือบ่มีแห้งแท้
<laughs> สวัสดีแห้งเลย มาพอกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พามากินหมกปลาเค็งนี่พี่น้อง ซื้อกับข้าวมื้อเช้า เอฟ ซี เพิ่นเอาให้มาลอง
พ่อข้าพ่อข้า
อืม พ่อค้าของแถมมันของแถม
เปิดมันมีมกอยู่มีปลาอยู่ข้างใน
แล้วว่าหมกปลาเค็งเอาไปลองเบิ่งแล้วว่าคันบ่กลางอะคันบ่คาดนั่นไก่อันอิหยังก็กลางออก
ก้าง
หนึ่งชั้นผ่านไป บ่ได้ขายดอกเจ้า <laughs> ให้ข่อยชิมนี่แหละ ปาดเอาไม่ไหม้ตัวนี้ นี่พี่น้องโอ้รูรู โอ้คือดำมาแท้
มกแห้งเนาะ
หมกปลาเค็งอีหลีตัวนี้บ่มีหยังเลยตัวนี้
แค่หน้า
ไม่ใช่ปลาเข็ง
หมกปลาเค็งอีหลีพี่น้องบ่มีผักมีหญ้าเลย <laughs>
เราเลยตัวละมกไปลิ
เบิ่ง ใส่สองตัว
ตอนนั้นมาเจ็บแขว
สามตัว เอาสี่ตัว
เปล่าแนมแล้ว
เอานี่เพื่อพ่อค้าเด้อครับนี่เด้อ หมกปลาเค็ง เก็บครับ
อืมมันด่วน
บ่ทำนี่เนาะ
กินเลยกินเลยอย่าอายกล้อง เออ
แซ่บอยู่เด้อนี่
แซ่บอยู่เด่น หอมใบตอง
ยำบ่ถนัด เจ็บแก้วพี่น้อง อืมเดี๋ยวว่านี่ อืมมีหินดีอยู่ กับการหิน เอาไม้ลายเด้อ เขาเจ้ามักอันพ่อค้าเอ้ยผักอัน <laughs> ซื้อหาบาททั้งดอกผักในเป็นสวน ผักกันซื้อหาบาทเอาผักมาเล่าคุหนึ่ง
ไม่บางวันมันฉุนเลยบางวันมันไม่ฉุนเนาะ
อืม
โอเคโอเคเขาจะเคลียร์นะร้านนั้นได้เบิ้งให้เขาต้องยอมแต่ที่ไฟบ้านป้าไว้ไม่เป็นจริง ปวดแขนอะไรกัน โอเคโอเคได้บอกวันนี้วันนี้ รับแซ่บจะรับแซ่บ
รับแซ่บนะ
อืม
รับแซ่บเรา
มาก็
รับแซ่บ
ไป
รับแซ่บเรา
รับแซ่บรับ
กินข้าวครับ กินข้าว
เอ๊ะอะไรมั้ย
เอาเลยลงสื่อหลายๆ ควบคุมอย่างสูง
จุงทำไรสิบแปดสั้นหนึ่งบ่
ไปตามหมดแล้ว ตามรู้นะผมตามมาเนาะ
มกปลาเค็งได้นี่
มันใจบักสมก็ยังไม่มีเวลาปอดกินมัน
อืม
เรียนน้ำงานเรียนน้ำเงินนี่แหละ
ยากเนาะ อืม
ยากหลาย
เงินบ่มีไปใช้ได้ถามเนี่ย ไปหาเที่ยวกะลีก็บ่ได้เด้ เขาไม่เซิงเด้
<laughs> ตาดอกเด้อตัวนี้เด้อตัวนี้ตาดอก
เออใจ
อืม
ใช้ดอกกูผัวเมียไผนี่
อืมข่อยสวดได้
กูผัวเมียไผ
ข่อยสวดก็หาคนนั้นลอยกระทงอยู่มื้อแลงนี่
ไอ้นั่นผัวไผเมียไผน่ะ
นั่นในเมียผม
ไอ้พอดีกับงูงูงูกระโสดที่หนึ่งน่ะมันมาหาผัวอยู่น่ะ
อืม
อันนี้ก็คู่นึงอันนี้ก็คู่นึงอันนี้ก็คู่นึงอืม
อ้าวคู่หนึ่งไหนบ่มีบ่มีผู้หญิงเป็นเกย์กัน
เอาเข้ากับผัวเมียกัน
อืม
โอ้มันเป็นเกย์กัน
เนี่ย
อืม
อืม
เข้าใจแล้ว
อืม
ผู้หญิงกับผู้หญิงเรื่องกันกับนี่
อืม
มันใต้ยังไงกันอยู่ไปมันสิเป็นหยัง
เอฟซี
<laughs>
ผู้ใด
พอกันทำมาหากิน
ที่ไปลอยกระทงบอกกันเด้อพี่น้องเอ้ยทางใดมีหมอลำ
หมอลำกับลำมันก็ได้แต่ถ้าลำหมอลำคือถึงอย่างอย่าง ลำมันก็เสียงอีสานตัว
อืม
ตั้งแต่เสียงมันนี่เสียง
ในบ้านพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าย่างมาเล่นน้ำ
ไปหาคนสอนมันไม่เสียงนี่ก่อน เดี๋ยวไปคุ้นทำไมนี่ต้องสู
เอาเอามาเนี่ย
เจ้าสิกินหยังมันหลายๆแนวกิน
ไข่กันแซบอยู่เลย
หึ
แซบอยู่ในไข่กัน นี่นะข้าพเจ้า
ตัวไข่เน่า
เออมันมีไข่เน่าหน่อยนึง
เอาลองดู หัวไข่ ใส่เส้น
อืม
เอางม มกไก่ใส่ปี
บ่มี บ่มีกินหรอก อืม
อืม
กินบ่มี
ค่อยใส่อันนมคาร์เนชั่นตัด
ที่นี่พ่อทำมีแหละพี่น้องเลย
หมกไก่ใส่ปี
ฮะเจียต้อมบ่ <laughs> มาดู ลองดู
พ่อระบอติ
พ่อหรอบ่ พ่ออีหลีนี่
อ๋อเลย
ถามตะกอนในพี่น้องอยากให้เจ้าเครียด สีต้อมมานะเนี่ย
โอ้ยซีมแน่
สีต้อมมานะ แบบบ่ต้องล่างเลยนะ นี่
อืม
เพื่อมือบ่ได้กินพี่น้องเลย เพื่อ เอฟ ซี แปดไม้ลาย
อ่า
แบบบ่ต้องล่าง ใส่ใส่เดือนได้อีก ตักมันเข้าไปยังไงเนาะพี่น้อง
<laughs> พี่เปา
เอา เอาพี่เป๋าเข้ากล้องด้วย
มีพ่อพ่อมีพี่น้องแล้วพ่อขึ้นหนา
เป่าแนมแล้วแนมอีกอยู่
พี่เปาแนมหน้าแล้ว
เขาเจ้าสีขาแล้วเขาเจ้าแนมหนาแล้ว
<laughs>